คุณโยม สี่คนดีเนี่ยที่ไม่ควรไปเสียเวลากับมันเลยนะหนึ่งพวกดีแต่ปาก นะปากดีมากเลยอะนะใช้ปากตัวเองเนี่ยเชื่อว่าคนนู้นว่าคนนี้ พูดรู้ไปหมดนะแต่การกระทำตรงกันข้ามกับปากเลยนะเนี่ยดีแต่ปาก สองดีแต่บ่นชอบบนตลอดนะบ่นเช้าบ่นเย็นบ่นทุกวี่ทุกวันวันไหนไม่ได้บ่นนอนไม่หลับ สามพวกดีแต่ขอ ได้เป็นเอาเนี่ยเสียไม่ยอมไม่รู้จักแบ่งปันนะพวกเห็นแก่ตัวเนี่ยเนี่ยพวกดีแต่ขอ สี่ดีแต่เปลือก นะชอบโชว์ชอบอวดโชว์หรู โชว์สิ่งของโชว์ทรัพย์สินนะชอบโชว์ แต่ด้านหลังเบื้องหลังนั้นฟอนเฟะ เนี่ยพวกดีแต่เปลือก ภายนอกแต่ข้างในนั้นดูไม่ได้เลย ฉะนั้นญาติโยมสี่คนดีเนี่ยออกห่างได้เป็นดีดีแต่ปากดีแต่บนดีแต่ขอดีแต่เปลือกโยมเอ้ยห่างได้โยมจะมีความสุขนะ เจริญพร